ถึงเลขบ่ โอ้ย ป่านนั้นว่าสิเศร้าซื้อว่าสิเศร้าซื้อ หันหอดวันที่หนึ่งวันที่สิบหกกับว่าจะฝันดีฝันดีรอด เป็นจังไหนมันก็เศร้าพอได้นี่ซื้อเลขนี่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจผู้ใดถือก็ดีใจน้ำเอออันแม่ทีมจัวเพราะเหียนเราถืออยู่สองใบแล้วว่า เออคอยเป็นเจ้าของรถคอยบ่ถือจักบาทมาสี่แม่มันนี่บ่ได้ซื้อศูนย์มา <laughs> อิ้วเอาขอบคุณค่ะรางวัลน้ำใจขอบคุณป๋าบุญเกื้อขอบคุณพี่น้องที่มารอตั้งแต่หกโมงแรงกับมี่ห้าโมงแรงกับมี่นะคะพี่น้องคะขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว ใครไม่มีผัวส่งเสียงหน่อย ข่อยกับบ่มีผัวคือกันเมื่อนี้ ไหนคะ หนุ่มโสดมีไหมคะหน้าเวที ใครไม่มีเมียยกมือขึ้นค่ะ จีบได้ผัวตายแล้ว บอบ่ได้มา บ่ได้มากะยังวะ โอ้ย ไอ้ยัง ผู้ใด เอา
ผู้ใดตาย
อันผัวเจเสียแดงตายก็แล้วก็เลยบอกให้พี่น้องฟัง
เตี้ย
อันผัวแล้วตาย
ผัวในผู้ใดตายก่อน
พ่อมาตาถึง
อยากติบเขารุดอยู่เตี้ย
โอ้ยคิดหอดผัวเด้กว่าจะบาดกันนะ เอ้ยเกิดมากก็บ่เคยหักผู้ใดบัดนี้
เมื่อ
ความรักเนาะ
เมื่อกี้นี่คือเวนจังซี่
เอาคอยเว่าพื้นเจ้เสือแดงขอยว่าผัวแล้วตาย
เตี้ย
เออ
โอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ
ขอยว่า
คนเก่าคนเดิมมาหมองเก่ากับหมองเดิมพี่น้อง
เพิ่มเติมยัง
เพิ่มเติมลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมี่ยง ลูกเต้าบริเดามาพี่น้องเอ้ยไปหาขี่รถน้ำบ้านรับลูกผู้นั้นผู้นี้มาหาเลี้ยงเอา ถือบักน้อยๆผู้นึงหนาคือข่อยบัดนี้
เออ
กำลังสิออกเพลงใหม่ออกไปแล้วเนาะ
ออกไปแล้ว
มันพานออกมาดอกมันพานเขียนคิวอยู่
เออ
น้องซี่แกมมา
มึงพอกับแม่มันสักก่อน
เบิ่งไปก่อน
แมนขอบคุณค่ะพี่น้องมิตรผู้ใจดีๆแล้วไปบ่ายเมื่อพระกระดาษพระก็ถามหาแต่ผู้ใหญ่บ้านแท้เกาะ
ข่อยว่าสีบอมาได้ปีนี้
ไปงานไหนบ่เห็นติเขาขึ้นป้ายแพ้วพ้าวบ่เห็นติบ่อ่านติ
ปีนี้บ่มีหนาผู้ใหญ่บ้านแต่ว่าโพทุกเวทีคือเก่า
ป้ายไหนเขาเขียนนี่เขาติดป้ายแพ้วพราวแสงทอง
บ่ไปกับบ่แล้วเออพี่น้องบ่ปีนี้เพิ่มแสงสีเสียงให้ความคุ้มค่าแก่พี่น้อง
เออ อ่า
หมอลำซิ่งรูปแบบใหม่
อ่า
พี่น้องเบิ่งเอาโลดเด้อ
เบิ่งเอา
ตามพิจารณาเอาฝากหมอลำซิ่งน้องใหม่น้ำเนี่ย
หมอลำซิงวงน้อยๆ
มูเจ้ามาคือแพ้วเผาขนาดเวทีนี่
คือวังใด
หีเขียวคือแพ้วเผา
เจ้ามักข่อยก็ย้อนข่อยหีเขี้ยวนี่ละเท่า
คอย คอยเขียนคิวได้ยินแต่เสียงผู้เดียวร้องแวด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 อยู่หน้าห้าง
บ่ได้หีเขี้ยวซื่อๆเด้
มวนป่านนี่คือประมาณตะหมู่บ้านคุณพี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณครับ
เออ บ่ได้หีเขี้ยวซื่อๆหีใหญ่พร้อม
ขอบพระคุณครับ เป็นยังไงแม่ ยังไงพอ โอ้ยจักไงบ่ไงมือนี่ซื้อรถบัสรถบัสใหม่มาพี่น้องบ่ได้ขี่มายัดใส่หมองนี่ละมาโลด มันใหญ่แห้ง
โอ้ยบักบอกมึงเลย บอกคักเนาะ ขอบคุณที่ชมกันแล้วกันนะคะ
ครับผม
ตอนนี้
ครับ
ศิลปินจากค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะครองใจพี่น้องแฟนๆ
ครับ อ่า